อยากจะบอกว่าเข้ามาในห้องแล้วเห็นแบบว่ามันเป็นคราบเหมือนคราบ เลอะๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นรอยเท้าไอ้เหมียวนี่แหละนะก็เดินตามมา นี่ เห็นอะไรไหมสยองมากเลยอ่ะ นู่น นก นก โอ้โห มันทำร้ายเขาอีกแล้วตัวที่3แล้วนะเนี่ย ตัวที่3แล้วนี่มันเปิดประตู ไอ้นกก็จริงๆทำยังไงมาให้เขาโดนทำร้ายอะไรอ่ะโอ้ นี่ ประตูสงสัยแม่รดน้ำต้นไม้เมื่อเช้าแม่ลืมปิด แม่ลืมปิด มันแสบอ่ะ แล้วนกนี่ก็จริงๆเลยอ่ะทำเขาเลยอ่ะ เห็นแล้วสลดใจจังเลย ดูมันสิดูมัน แม่คงจะลืมปิดประตูอ่ะหน้าต่างอ่ะ แม่ลืมปิดแน่ๆเลย เปิดใหญ่ออกขนาดนั้นไม่น่ามันจะปิดเปิดเองได้หรอก โอ้สงสารจังเลยนกเอ้ย